เทศกาลอาหารญี่ปุ่นสุดยิ่งใหญ่ ซิกเนเจอร์คาเฟ่พร้อมวาไรตี้เมนูญี่ปุ่น ข้าวหวานซุปอูมามิให้เลือกอีกเพียบ พร้อมเสริมหวานสด จัดเต็มรสชาติญี่ปุ่นแท้ ที่เซ็นทรัลพระรามสองเสริมหวานสด ยกตลาดปลามาในงานเสริมเมนู แบบอิ่มท้อง พร้อมเล่นสดๆ เสริมปลาน้ำข้าว ปลาตามฤดูกาลสุดพิเศษ และ โชว์ซิมเทเปอร์คาเฟ่ ที่เชฟ ซุ่มสดๆนะครับ เสริมเส้นสด ซุ่มร้อนๆให้ได้นั่งชู หวานวาไรตี้เมนูญี่ปุ่นข้าวหวาน ซุป อูมามิให้เลือกอีกเพียบเยอะมากมากเลยครับ ตามไปดูนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับ TON Hu Hu นักติดตามร้านกินเที่ยว รับผู้ชมครับ ผมอยากจะบอก พี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับ ผมไม่ได้ใช้ภาษามือนะครับ แต่พูด ไม่ชัด ผมไม่ได้ยิน ผมใช้อ่านปากเพื่อนทุกคน นะครับ โอเค ผมพูดไม่ชัด แต่ผู้ชม ค่อยๆฟัง นะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับ คลิปนี้ผมจะพากินเที่ยวนะครับ ขอฝากให้นั่งทางและเติมหวานอร่อยจัดเต็มรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ รอบทักเมนูเท้าและหวานที่ว่ารวมเมนูมากกว่าห้าร้อยเมนูนะครับงานนี้กินอิ่มแบบจัดเต็มพร้อม มุมถ่ายรูปแบบสวยๆถึงวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ตามไปดูดีกว่านะครับ ตามมา ท้ายตอนนี้อยู่ชั้นสองนะครับ ถ่ายไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูลงไปข้างล่างนะครับ ต้นไม้ชมพู นี่มันโป่งแบบ เหมือนโอ่งตะกร้าเลยครับ เรามาดูใกล้ๆครับ รูปมันจะใหญ่มากเลยรูปปลาใหญ่นะครับ ไปภาษาญี่ปุ่น ถ่ายไปรอบๆนะครับ ผมก็เคยเห็นที่ เป็นป้ายร้านที่โอซาก้านะครับผมก็เคยไปนะครับเดินมาตอนกลางคืนครับ แล้วต่อไปไม่ไม่รู้ที่ร้านนะครับอาหารญี่ปุ่น แท้ๆเลยครับ อาหารญี่ปุ่นเมนูมีหลายแบบนะครับเยอะนะครับ ดูน่าทานนะครับ ร้อนๆ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูน่าทานนะครับ น่ากินนะครับ ต่อไปร้านที่สองนะครับ นี่ว้าวดูน่ากินครับน่าทานนะครับ มีหอยมีปลาหมึก ปลาแซลมอน ดูน่าทานครับ ทานแล้ว แซลมอนแบบ แท้ๆเลยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูน่ากินนะครับน่าทานนะครับ ต่อไป ไปดูไข่ ว้าว หอม แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยนะครับ ไม่ไม่ต้องไปบินไกลญี่ปุ่นครับมากินที่นี่เซ็นทรัลพระรามสองก็ได้เลยครับ นี้ มันม่วง ผมไม่เคยทานที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นของแท้ครับไม่เคยกินนะอร่อยอร่อยดีครับไม่ ไม่เหมื บ้านเราครับบ้านเรามันอร่อยคนละแบบนะครับ ขนมปังปลานะครับ ว้าวร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ย ทานแล้วแบบทั้งร้อนทั้งก็อร่อยนะครับ ถ้าตรงคนชอบแบบเย็นหรือร้อนก็มีนะครับ มีหมูครับ ร้อนๆ น่าทานไหมครับ หอมดิ มันใส่เบอร์รี่เลยครับ น่ากินนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ดูน่ากินนะครับ มีก็ มีหลายแบบ ผลไม้สดๆอะไรครับ ชิ้นเนื้อ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ลูกละสิบบาท มี มีหลายแบบมีข้าวโพด องุ่นถั่วแดงมะพร้าว มันม่วงเผือก โกโก้สตรอเบอรี่ทุเรียนก็มีด้วยเลยครับ เนื้อนุ่ม ดูน่ากินครับ ต้องลองนะครับ กล่องละสองร้อยกว่าบาทนะครับ หรือไม่ครับอาหารญี่ปุ่นนั้นชิ้นละสิบบาท โคตรถูกมากเลยครับ มีหลายแบบนะครับ ปลาซาบะ สองกล่องร้อยหนึ่งครับ โอ้หอมมากเลย ใส่ไข่ไปด้วยนะครับ ชาเขียวร้อน หรือชาเขียวเย็นนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ว้าว น่าทานน่ากินนะครับ นี่ช็อกโกแลต ไส้ครีม อันนี้ไส้เผือก นี่ก็ช็อกโกแลตนะครับ เมนูทาโกะทาโกยากิ ไม่มีใต้เป็นมือ บรรยากาศ อยู่ชั้นสองครับ โอเค คลิปนี้จบแล้วนะครับ นักติดตามกินเที่ยวแบบนี้ อย่าลืมฝากกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมครับ พิการก็ไม่ได้ยินนะครับ ขอบคุณครับ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ